ฟักที่ทำมาจากตู้เย็นเก่า นะครับ ก็มันจะมีตัว ควบคุม ที่การใช้ทำงานนะครับ STC 3028 นี่ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ใช่ไหมครับ ตัวนี้อุณหภูมิตัวนี้ความชื้นตัวนี้สั่งให้ปรับความชื้นได้ด้วยนะครับหรือจะใช้ร่วมกับตัวนี้ก็ได้
ไงตัวพ่นหมอก
นี่นะครับ ตัวพ่นหมอก ตัวนี้ใช้ดี500 บาท นะครับหรือจะใช้ถาด เอามาใส่น้ำตรงนี้นะครับ ถาด ที่จะใส่น้ำแล้วก็มาไว้ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ความร้อนก็จะเผาขึ้นไป สู่ตรงนี้มอเตอร์ ก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ววิธีการที่รุ่นเก่าใช่ไหมครับก็จะใช้ เป็น ถาดตัวนี้ไป หรือจะใส่ตะแกรงนี่20 บาทเห็นไหม ครับ ก็อย่างนี้ แล้วก็กลับมือแบบนี้ใช่ไหมครับแล้ว หรือ บางท่านนะครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่พอใช่ไหมครับ นี่เลยตะแกรงอะไร20 บาทมาวางซ้อนกันแบบนี้ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ก็เป็นชั้นได้ ถ้ากลับมือเนี่ยได้ประมาณ100 ฟองนะครับแต่ทีนี้วันนี้นะครับวันนี้ผมมี ตัวมาเสนอ ที่ไม่ต้องกลับมือบางคนขี้เกียจกลับมือใช่ไหมครับ นี่ ผมมีตัวนี้ มานำเสนออันนี้เป็นโมเดลแรกที่ผมกำลังทำแต่ตอนนี้กำลังพัฒนาไปแล้วก็สวยกว่านี้อีก อันนี้คือเป็น ตัวอัตโนมัติที่จะมาใช้ร่วมกับตู้เย็นนะครับบางท่านขี้เกียจ กับเช้าเย็นใช่ไหมครับ เรามีตัวนี้ นะครับ ใช้งานยังไงก็ เนี่ยนะครับตัวนี้กับตัวนี้ผมตั้งไว้ เพื่อที่จะเอามาเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นอัตโนมัติท่านมีตู้เย็นเสร็จปุ๊บ ไปเสียบได้เลย นะครับ นี่ ประมาณนี้ เสียบนะครับ เนี่ยดูนะครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะปิดดูเคส ปิด ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวนี้นะครับ มันจะใช้ แผงตัวนี้ ยังอยู่ที่ประมาณ70 บาทต่ออันนะครับเราก็ใช้ cable tie รัดแบบนี้นะครับเป็นแผงไข่ แบบนี้นะครับวางตรงนี้เดี๋ยวเรารุ่นใหม่เราจะทำล็อกไว้ให้เลยเอามาวางได้เลยไม่ต้องรัดก็ได้หรือเอา cable tie ล็อกครับมันก็จะได้ที่อันนี้35 35 ฟองก็1 2 3 4 คูณไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการทำงานนะครับ มันจะใช้ร่วมกับ timer ตัวเนี้ยผมทำไว้ให้ไปต่อกับ timer เดี๋ยว timer เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เนี่ยหลักการทำงานของมัน ถ้า timer มันสั่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะกลับแบบนี้ ทุก2 ชั่วโมง1 ครั้ง หรือบางคนอาจจะตั้งเยอะกว่านั้นนะครับ หรือประมาณสักวันละ3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับนี่คือหลักการทำงาน ครับ อย่างเงี้ย วันนี้ผมตั้งชิดไปหน่อยนิด
โดนหลอดไฟเปล่า
ไม่โดน อย่างเงี้ยนะครับโดนถ้าเกิดมันได้สั่งการทำงานจาก timer มันจะเป็นลักษณะนี้ ดูนะครับ ทีนี้ ตัวเนี้ย ไอตัวใหม่เนี่ยผมจะเปลี่ยนมอเตอร์ ครั้งแรกเนี่ยผมใช้เป็นมอเตอร์กับมอเตอร์สายพัดลมแล้วนี่ไม่มีปัญหาคือการรับน้ำหนัก ไม่ได้ผมก็จะใส่เป็นมอเตอร์ใหญ่ให้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมอเตอร์ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ ทำตู้ฟักกับตู้เย็นนะครับอยากให้ระบบเป็นอัตโนมัติแล้วถามว่าตัวนี้ บางคนตัวนี้ใช้ทนนะครับเราเอามาร่วมกันแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอาสายยางสวมเข้าไปตรงนี้นะครับต่อเข้ากับระบบ ถ้าอยากรู้เนี่ยผม inbox มาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีต่อกับตัวนี้ให้ฟรีนะครับปกติผมจะทำปลั๊กเสียบไปอยู่แต่ลืมไปแล้ว ครับก็อย่าลืมนะครับเรื่องราคา ตัวนี้ 1,500 เนี่ย 1,500 จบเสร็จเนี่ยมีมอเตอร์มีอะไรให้หมด นะครับ 1,500 แล้ว ผมถ้า 1,500 เนี่ยถ้าไม่มี timer เดี๋ยวผมทำให้ timer ให้ไปด้วยเป็นราคาพิเศษไป นะครับอันนี้รุ่นเก่าแต่พัฒนาใหม่อีกรุ่นหนึ่งไอ้ตัวนี้ผมก็ทำแบบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเก่า ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ 1,500 บาท จบเป็นอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ ท่านก็ไปหาซื้อตัวนี้เอาเนี่ยตัวถาดนี้ประมาณถาดละ70 บาท4 ถาด นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
แผงหนึ่งประมาณกี่ฟอง
แผงหนึ่ง36 ฟอง สำหรับตัวนี้นะครับ36ก็1 2 3 4 3 4 12 12ก็5 10 15 20ก็สัก120 กว่าฟอง
อืม
ลองคูณเอาแล้วกันผมคูณไม่ถูก นะครับก็ ผมเพิ่มตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเป่าอากาศลงไป เนี่ยลองดูนะครับหรือใครอยากได้อันนี้ไปเลยครบเซตเลยผมขายให้เนี่ย
เท่าไหร่
3,000 <laughs> เนี่ยผมขายให้ยกไปเลยเนี่ย 3,000 เนี่ยเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทั้งอันเนี่ยเรื่องออกไม่ออกไม่รู้ครับไปดูเดาเองแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค